สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาที่เต็นท์สะก้าวเจริญยนต์สาขาประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถือโอกาสนี้มาแนะนำรถ ที่นี่นะครับว่า มีรุ่นไหนเข้ามาบ้าง เดี๋ยวผมจะไปไล่มาจาก ทางโน้นเลยนะครับ โดยจะเริ่มที่คันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น มิตซูบิชิไทรทันนะครับ ตอนเดียว คันนี้ก็จะมีตู้ทึบให้ด้วยนะครับ ไทรทันคันนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Isuzu Spark นะครับ ตอนเดียวก็จะมีอยู่สองคันนะครับ สีขาวทั้งคู่ Isuzu Spark นี่ก็ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ เท่ไปคนละแบบครับ สไตล์ Isuzu กับ Mitsubishi ถัดมาเลยครับ นี่ก็เป็น Toyota Yaris ปี สองพันหก นะครับ อันนี้ก็เป็น Nissan Almera นะครับ ปี สองพันสิบห้า นี่ครับ ก็จะมีเก๋งอยู่สองคันนะครับ จากสองค่าย โตโยต้าแล้วก็นิสสันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางโซนโน้นกันต่อเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ส่วนมาก จะเป็นรถ ปิกอัพนะครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกคัน เริ่มคันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น All New ตัวสูงนะครับ ตัวนี้ ปี สองพันสิบหก ครับ แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาต่อด้วย Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ แคปเปิดได้ครับ ตัวสูง สีสดใสครับ สีน้ำเงิน ครับ สองคันนี้ก็ สี ออก ม่วงอ่อนๆนะครับ แคปเปิดได้ทั้งสองคันนะครับ แล้วก็เป็นตัวสูงทั้งสองคัน มาต่อด้วยนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวนะครับ โดยสามคันนี้จะเป็นปีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ปี สองพันสิบหก และก็เป็นตัวสูง แต่ว่านิสสันนาวาร่าคันนี้จะเป็นสี่ประตูนะครับ สามคันจากสามค่ายนะครับ Isuzu Toyota แล้วก็ Nissan ครับ คันถัดมาเลยนะครับ ก็จะเป็น All New ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวสูงเช่นเดียวกันครับ Highlander ตัวนี้ก็แคปเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อด้วย Toyota Vigo คันนี้นะครับ เป็นแคปตัวสูงนะครับ เครื่อง สามพัน แต่ตัวนี้เปิดแคปยังไม่ได้นะครับผม Vigo นี้ก็ปี สองพันแปด นะครับ มาปิดท้ายด้วย Isuzu เอส แอล เอ็กซ์ สี่ประตูคันนี้นะครับ ปี สองพันหก เครื่อง สองพันห้า นะครับ นะครับ ก็เป็นตัวเตี้ยครับ แม็กพร้อมซิ่งนะครับ ครับบรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ ก็มีกังหันลมมาด้วยนะครับ สองตัว ตัวพี่กับตัวน้องครับ ตัวพี่ก็จะสูงกว่าตัวน้องครับ ถ้ามีลมก็หมุนไปเรื่อยๆ โอเคนะครับผมวันนี้ ก็ได้มาแนะนำรถที่เต็นท์สะก้าวเจริญยนต์นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด ฝั่งนี้โซนฝั่งนี้ก็หกคันนะครับ โซนฝั่งโน้นก็สี่คัน มีด้วยกันทั้งหมดสิบคันนะครับ ก็จะมีสี่ประตูตัวเตี้ยคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสูงห้าคันนะครับ แล้วก็เก๋งสองคัน ตอนเดียวอีกสองคันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ